เขาจะมีป้ายเตือนตรงนี้นะคะว่าทางชันมากให้ใช้เกียร์หนึ่งหรือ L โค้งเดียวเลยที่สำหรับ เขายายเที่ยงเนี่ย รถบางคันก็มาดับตรงนี้ก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันนะ อัปเดตเส้นทางลานกางเต็นท์เขายายเที่ยงนะคะในเดือนตุลาคมสองห้าหกแปดตอนนี้เราอยู่กันที่ปากซอยก็จะมีร้านขายของที่จะเตรียมไป camping ตรงช่วงปากซอยตรงนี้เยอะแยะเลยใครยังไม่ได้เตรียมของอะไรก็แวะซื้อตรงนี้ได้นะเส้นทางที่ถูกต้องนะคะเราต้องกด จี พี เอส มาครั้งที่หนึ่งนะคะให้กด จี พี เอส มาที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำลำตะคองก่อนเพื่อเข้าซอยนี้นะเมื่อถึงแล้วเรากด จี พี เอส ลำดับที่สองนะคะไปที่วัดเขายายเที่ยงใต้แล้วก็ไปตามเส้นทางแบบนี้เลย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ
เด็กจะต้องแบบ มันมีจังหวะหวานๆแบบ
เส้นทางก็ทั่วๆไปเลยนะคะรถทุกชนิดมาได้พอถึงโค้งตรงนี้ก็จะมีป้ายคาเฟ่แล้วก็ที่พักลานกางเต็นท์เยอะแยะเลยให้เลี้ยวซ้ายถึงตรงนี้แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เนี่ยใครลืมซื้อของหรืออะไรมาสามารถที่จะมาซื้อของ ตรงนี้ได้นะเขามีอาหารขายมีร้านขายของชำอ่ะพอถึงวัดเขายายเที่ยงใต้นะคะเราก็วิ่งทะลุเข้าไปเลยแบบนี้พอมาถึงตรงนี้เราก็กด จี พี เอส ของลานกลางเต็นท์ที่เราจะไปเลยวันนี้เราก็จะไป camping กันที่วินฮิลวัลเล่ เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่สุดทางของเขายายเที่ยงใต้นะคะเดี๋ยวมันจะผ่านลานกางเต็นท์หลายๆลาน เดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ดูเป็นทางที่เริ่มขรุขระนิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้จะมีเอ่อช่วงชันเขาจะมีป้ายเตือนตรงนี้นะคะว่าทางชันมากให้ใช้เกียร์หนึ่งหรือ L เนี่ยตรงนี้แต่เราว่ามันก็ไม่ได้ชันอะไรมากนะถ้าใครไปภูทับเบิกไปน่านหรือไปอะไรมาแล้วคือตรงนี้คือมาได้ค่ะ แต่สำหรับรถบางคันก็เนี่ยดูตามหน้างานเอาว่าเส้นทางเป็นอย่างนี้คุณมาได้หรือเปล่า เราสามารถสวนทางกันได้มีหลายทางตรงนี้มาได้เลย อ่าก็คือโค้งนี้เลย อันนี้คือโค้งนี้เลยโค้งเดียวเลยที่สำหรับ เขายายเที่ยงเนี่ย รถบางคันก็มาดับตรงนี้ก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันนะ ปึ๊บ นิดเดียวเอง ไอ้อะ พอขึ้นตรงนี้ได้แล้วก็ไปทางที่มันเหมือนกับว่าเป็นขรุขระบ้างผสมแบบทางดีบ้างขรุขระบ้างนิดๆหน่อยๆไปทางนี้แต่มีฝุ่นนะคะ